นี่คือสถานีรถไฟจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ปี 2024 ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตอนนี้รถไฟกำลังจะมา ด้านนี้คือด้านหลังสถานีรถไฟนะคะ ไปดูกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศนะคะ ด้าน สถานีรถไฟค่ะ ตอนนี้ก็มีผู้คนนะคะ มาเตรียมรอที่จะขึ้นรถไฟเยอะเลยค่ะ ตอนนี้รถไฟกำลังจะมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
ระวังรถนะครับ เดินระวังรถด้วย
ต้องใช้ความระมัดระวัง ค่ะ ตอนนี้นะคะ รถไฟมาจอดแล้วค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ ไม่ได้นั่งรถไฟนานค่ะ เดี๋ยวต้องสักวันเดี๋ยวต้องมานั่งรถไฟแล้วค่ะ รถไฟนี้มุ่งหน้าไปทางไหนนะคะนี่หรือจะไปที่ อ๋อของกรุงเทพ จำสับสนอยู่เรื่อยเลยนะคะนี่ จากอุบลเข้ากรุงเทพค่ะ สวยงามมาก รถไฟจะออก ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ